จ้าวฝูตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกชุดเซตแห่งโลหิต ในการเลือกชุดนี้ อูหลิงเลือกชุดเซตแห่งความว่างเปล่า ซึ่งมอบพลังแห่งความว่างเปล่าให้กับเขา พลังแห่งความว่างเปล่านั้นสามารถลบล้างการโจมตีส่วนใหญ่ และยังสามารถทำให้ร่างกายของผู้ใช้นั้นอันตรธานหายไปได้ ซึ่งจะทำให้เขากลายเป็นมือสังหารตัวอันตรายที่สุด ส่วนอูชิงเลือกชุดเซตแห่งแสงสว่าง ซึ่งมอบทักษะธาตุแสงให้กับเขา หลายๆคนอาจจะคิดว่าทักษะธาตุแสงนั้นไม่เหมาะกับนักฆ่า แต่อันที่จริงแล้ว พวกมันสามารถใช้เพื่อเบี่ยงเบนแสง สะท้อนแสง และกระจายแสงได้ ซึ่งช่วยเพิ่มทักษะในการลอบสังหารให้กับผู้ใช้ และยังสามารถใช้เพื่อรักษาได้อีกด้วย ส่วนเย่จงฉางนั้นเลือกชุดเซตแห่งความพรั่นพรึง ซึ่งมีมรดกประเภทจิตใจ ทักษะของมันใช้ในการสลักความกลัวเข้าสู่เป้าหมายในตอนกลางวัน และสลักความพรั่นพรึงเข้าสู่เป้าหมายในยามค่ำคืน ทำให้เป้าหมายไม่สามารถหลับตาลงได้ และจะส่งผลให้เกิดความทรมานและเจ็บปวดต่อเป้าหมายอย่างช้าๆ ทำให้มันง่ายต่อการลอบสังหารมากยิ่งขึ้น และถั่วป้าฉิงที่จ้าวฝูประเมินค่าไว้สูงที่สุด เธอได้เลือกชุดเซตแห่งโลหิต ซึ่งจะทำให้เจ้าของที่สวมใส่นั้นได้รับพลังแห่งโลหิต มันสามารถใช้เลือดของสิ่งมีชีวิตเพื่อฟื้นฟูและสังหารได้ ตราบใดที่ยังมีเลือดเหลืออยู่ ผู้ใช้ก็แทบจะอยู่ในสถานะที่ไม่อาจสังหารได้ และมันยังเป็นพลังที่พิเศษมากๆด้วย ในท้ายที่สุดนี้ จากชุดเซตทั้ง สิบสอง ชุด ตอนนี้ก็เหลืออยู่เพียงแค่ชุดเซตแห่งสงคราม การสังหาร และการต่อสู้เท่านั้น พวกมันล้วนทรงพลังทัดเทียมกับชุดเซตแห่งโลหิต ดังนั้นมันจึงเป็นการยากที่จะหาเจ้าของที่เหมาะสมกับพวกมันได้ อย่างไรก็ตาม มันก็ดีมากแล้วที่ชุดเซตเก้าชุดมีเจ้าของ ซึ่งถั่วป้าฉิงเองก็ได้เลือกชุดเซตแห่งโลหิตอันทรงพลังไป จ้าวฝูได้คาดหวังในการเติบโตของเธอมาก เนื่องจากเธอมีระดับ เอส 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 เหมือนดั่งไปฉี และก็มีศักยภาพที่โดดเด่นด้วย ต่อจากนั้นจ้าวฝูก็ได้นำคนทั้งสี่นี้กลับมายังเมืองต้าฉิน และบอกให้พวกเขาทั้งสี่ทดลองใช้พลังใหม่ ในขณะที่ยกระดับการบ่มเพาะพลังของตัวเองด้วย หากเมื่อจ้าวฝูมีลูกแก้วในระดับ เอส อีก เขาก็จะมอบพวกมันให้กับอูชิง อูหลิง และก็เย่จงฉาง หลังจากนั้นไม่นาน ไปฉีก็ได้นำกลุ่มสำรวจกลับมายังเมืองต้าฉิน และรายงานเรื่องหมู่บ้านเซียนเปยให้กับจ้าวฝูได้รับทราบ เมื่อได้ยินเรื่องนี้ จ้าวฝูก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก ด้วยเหล่าเชลย เจ็ดพัน คน ประชากรทั้งหมดของหมู่บ้านต้าฉินก็จะเพิ่มขึ้นเป็นกว่า สี่หมื่นหกพัน คนแล้ว ซึ่งนี่จะเป็นการเติบโตขึ้นมาอย่างช้าๆ จนสามารถทัดเทียมกับนครหลักได้ ในเวลาเดียวกัน ไปฉีก็ได้ส่งมอบน้ำตาเซียนเปยให้กับจ้าวฝู หลังจากที่จ้าวฝูมองดูแล้ว เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรมากนัก พร้อมกันนั้นก็เก็บมันไว้ภายในแหวนแห่งราชาต่อไป ทันใดนั้นเอง หลี่ซือก็นำผู้อาวุโสชาวเซียนเปย และสาวงามหลายคนเข้ามาในห้องของจ้าวฝู พวกเขาทำความเคารพต่อจ้าวฝูก่อนที่จะกล่าวว่า ฝ่าบาท คนเหล่านี้ต้องการขอพบท่าน จ้าวฝูก็พยักหน้าและมองไปที่คนเหล่านั้น ในตอนนั้นเอง กลุ่มคนที่เข้ามาก็ได้คุกเข่าลง และพูดด้วยภาษาที่จ้าวฝูไม่สามารถเข้าใจได้ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากพวกเขาได้ยอมจำนนต่อจ้าวฝูแล้ว จ้าวฝูจึงสามารถเข้าใจได้ถึงความตั้งใจของคนเหล่านี้ คำพูดของพวกเขานั้นกล่าวในทำนองที่ว่า ฝ่าบาทที่เคารพ พวกเราขอยอมจำนนต่อท่าน และจะอยู่ภายใต้แสงอันรุ่งโรจน์ของท่านภายในอนาคต และพวกเราเองก็อยากจะเสนอหญิงสาวที่สวยที่สุดของพวกเราเพื่อให้บริการท่าน โปรดยอมรับพวกเธอไว้ด้วย จ้าวฝูเข้าใจว่าชนกลุ่มน้อยส่วนใหญ่จะเสนอผู้หญิงที่สวยที่สุดให้แก่ผู้พิชิตพวกเขาเพื่อเป็นบรรณาการ ถึงอย่างไรก็ตาม พวกเขาก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ทั้งวัฒนธรรมและประเพณีล้วนแล้วต่างไปจากยุคสมัยใหม่ๆ จ้าวฝูนั้นต้องการที่จะปฏิเสธ เพราะเขาเองก็มีหญิงสาวคอยรับใช้อยู่หลายคนแล้ว เขาจึงไม่ต้องการให้มีคนมากเกินไปที่คอยบริการเขา แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อผู้อาวุโสเห็นจ้าวฝูลังเลและขมวดคิ้ว ใบหน้าของเขาก็ซีดเผือด ในสายตาของพวกเขานั้น ถ้าจ้าวฝูไม่ยอมรับ มันก็หมายความว่าชีวิตของชาวเซียนเปยจะยากลำบากยิ่งขึ้นไปอีกนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ในเวลาเดียวกัน หลี่ซือก็เข้าใจความคิดของจ้าวฝูได้ ดังนั้นเขาจึงให้คำแนะนำว่า ฝ่าบาท มันเป็นการดีที่สุดที่ท่านจะยอมรับพวกเธอไว้ เพื่อทำให้ชาวเซียนเปยสบายใจ จ้าวฝูก็ได้คิดเกี่ยวกับมันเล็กน้อย และพยักหน้าเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาได้ยอมรับหญิงสาวชาวเซียนเปยเอาไว้ ใบหน้าของเหล่าผู้อาวุโสชาวเซียนเปยก็ปรากฏรอยยิ้มกว้างขึ้นมา หลังจากนั้นกลุ่มชาวเซียนเปยก็ออกไปพร้อมกับหลี่ซือ ไม่นานจากนั้นจ้าวฝูก็ได้พูดคุยกับไปฉีต่อ โดยไปฉีจะยังคงเป็นผู้นำกองทัพและออกสำรวจพื้นที่นอกเขตต้าฉินต่อไป ในขณะที่จ้าวฝูจะไปที่นครแห่งการต่อสู้ เนื่องจากร้านอาหารและพันธมิตรวานิชได้เปิดตัวขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว กิจการร้านอาหารก็ไปได้สวย ซึ่งธุรกิจนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีเหมือนกับในนครแสงศักดิ์สิทธิ์ด้วย ในขณะที่ร้านอาหารได้เปิดตัวขึ้น หลายๆฝ่ายในหุบเขาน้อยก็เริ่มที่จะตื่นตัว พวกเขาเริ่มที่จะเป็นกังวลมากยิ่งขึ้น เพราะร้านอาหารที่ว่านั้นถูกเปิดโดยฝ่ายที่ไม่เป็นที่รู้จัก พวกเขาได้ส่งคนไปหาข้อมูลเกี่ยวกับร้านอาหารนี้ แต่พวกเขาก็ไม่พบอะไรเลย ผู้เล่นส่วนใหญ่ต่างก็รู้สึกอิจฉาต่อความสำเร็จของร้านอาหารนี้เป็นอย่างมาก แต่เพราะสถานะของพวกเขาที่ไม่สูงพอ พวกเขาจึงทำได้เพียงแค่เฝ้าดูเท่านั้น ในไม่ช้า เมื่อเวลาเลื่อนผ่านไป พวกเขาก็คงจะสามารถยกระดับสถานะขึ้นเป็นบารอนได้เหมือนกัน ในไม่ช้านี้ ประโยชน์จากการเป็นบารอนของจ้าวฝูก็จะหมดลงไป เนื่องจากอีกไม่นาน คนส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นบารอนด้วย แต่ถึงอย่างนั้น การที่จะสามารถเปิดเส้นทางไปยังภูมิภาคอื่นได้ทุกๆสามวัน ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้ว และจ้าวฝูเองก็เป็นเพียงคนเดียวในตอนนี้ที่สามารถทำเช่นนี้ได้ นอกจากนี้แล้ว ในแง่ของธุรกิจ สิ่งที่ทำให้จ้าวฝูได้เปรียบนั้น ไม่ได้เป็นร้านอาหารเลย แต่เป็นพันธมิตรวานิชต่างหาก เมื่อไม่นานมานี้ หลายๆคนได้เห็นของใหม่ๆที่น่าสนใจ วางขายอยู่บนท้องถนน พวกมันเป็นของที่ภูมิภาคนั้นๆไม่มี ซึ่งไม่ได้ดึงดูดเฉพาะชาวเมืองเท่านั้น แต่ยังเป็นการดึงดูดผู้เล่นอีกด้วย ในตอนนี้ พันธมิตรวานิชได้เริ่มสร้างกำไรจำนวนมหาศาล โดยการซื้อขายสินค้าเหล่านั้น ยกตัวอย่างเช่น จ้าวฝูได้ขายผลไม้พงไพรทมิฬของเขาที่หุบเขาน้อย ซึ่งหลายๆคนก็รู้สึกสนใจมาก จนต้องเข้ามาสอบถามว่า เท่าแก นี่มันผลไม้อะไรกัน รสชาติของมันเป็นยังไงกันหรือ คนที่รับผิดชอบในการขายผลไม้พงไพรทมิฬก็ได้ตอบไปว่า นี่เป็นผลไม้พงไพรทมิฬจากป่าแห่งความพรั่นพรึง เจ้าไม่สามารถหามันได้จากที่ไหนในหุบเขาน้อยหรอก เพียงแค่ความหายากของผลไม้ชนิดนี้ ก็ทำให้หลายๆคนซื้อมันไปแล้ว พวกเขารู้ว่า ป่าแห่งความพรั่นพรึงนั้นอยู่ในภูมิภาคข้างเคียง ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นของจากอีกภูมิภาคหนึ่ง เฮ้หรือว่าจะมีคนผ่านเขตแดนมาได้แล้ว ทุกๆคนในตอนนั้นต่างก็พากันประหลาดใจ ผู้รับผิดชอบในการขายผลไม้ก็หัวเราะและกล่าวว่า เขาเป็นเพียงคนรับผิดชอบในการขายผลไม้เท่านั้น แล้วก็ไม่รู้อะไรอีกเลย และพอผู้ขายผลไม้ไม่รู้อะไร คนอื่นๆจึงไม่ได้ถามต่อ พวกเขาเหล่านั้นได้มองไปที่ผลไม้พงไพรทมิฬแทน และถามว่า เท่าแก แล้วพวกมันราคาเท่าไหร่กันล่ะ ข้าอยากลองสักสองลูกนะ คนขายก็หยิบผลไม้พงไพรทมิฬขึ้นมาสองลูก และยื่นมันให้กับคนคนนั้นพร้อมกับพูดกล่าวว่า อืม ลูกละสองเหรียญทองแดงน่ะ และเนื่องจากว่ามันเป็นวันแรกของพวกเราด้วย ข้าจะลดให้เหลือสามเหรียญทองแดงก็แล้วกัน อะไรนะ ทุกคนต่างก็ตกใจมาก เพราะความหายากของผลไม้ชนิดนี้ พวกเขาจึงคิดว่าพวกมันต้องมีราคาแพงเป็นอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นมันกลับมีราคาเพียงแค่ลูกละสองเหรียญทองแดงเท่านั้นเองหรอ ทั้งที่พวกเขาต่างก็คิดว่า อย่างน้อยมันต้องมีราคาลูกละสิบเหรียญทองแดงเป็นแน่ จ้าวฝูนั้นไม่ได้คิดราคาที่สูงสำหรับของธรรมดา กลับกันอย่างสิ้นเชิง เขาตัดสินใจที่จะเอากำไรเล็กๆน้อยๆแต่ขายในจำนวนที่มากมายแทน เนื่องจากความอุดมสมบูรณ์ในป่าแห่งความพรั่นพรึง จ้าวฝูจึงไม่ต้องกังวลว่าของจะหมดไป ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเอากำไรจากการขายเป็นจำนวนมากดีกว่า ในป่าแห่งความพรั่นพรึงนั้น พวกเขาสามารถซื้อผลไม้พงไพรทมิฬสามลูกได้ในราคาหนึ่งเหรียญทองแดง ดังนั้น การขายพวกมันในราคาลูกละสองเหรียญทองแดงที่หุบเขาน้อยนี้ ก็ถือว่าทำกำไรได้หลายเท่าเลยทีเดียว แค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอมากมายแล้ว จ้าวฝูไม่ต้องการที่จะโลภมากกว่านี้